นี่เป็นลูกไก่ต่อน้ำสองครับ พ่อมันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ต่อครับ นี่คือลูกไก่ต่อ น้ำสองครับ ก็ เชื้อ ป่าที่ มีอยู่หลายเติบอยู่ครับ นี่คือไก่ป่าน้ำสองครับ ตัวน้อยๆครับ ครับ ความเพรียวก็มีอยู่ให้เห็นครับ บินเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ บินได้ตลอดครับ นี่คือไก่ป่าน้ำสองครับ ช่วงนี้ก็ สิมีแต่ลูกไก่ป่าจิบๆจิบๆออกมาหลายครับ ช่วงนี้สิเป็นลูกไก่ป่าจิบๆออกมาหลายครับก็เป็นอ่าเข้าหน้าสิเข้าหน้าแล้งครับ สิหมดหน้าหนาวก็สิเข้าหน้าแล้งครับไก่ก็ ออกมาหลายครับไก่ป่า ลูกไก่เจี๊ยบก็ออกมาหลายครับก็ ช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปไก่เจี๊ยบน้อยๆครับผม ก็อนุรักษ์ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ ก็รุ่นนี้แหละครับที่ จับได้ อ่าที่ อ่า ท่านใดอยากได้ก็คงสิจับได้ครับบ่คือรุ่น เอฟ หนึ่ง น้ำหนึ่งครับจับบ่ได้ครับผม เห็นให้ตกใจแบบใดแบบใดก็สิเข้าแต่ป่าอย่างเดียวครับบางตัวก็เข้าป่ายังบ่มาก็มีครับ ครับลูถามว่าเลี้ยงง่ายบ่ครับมันก็ง่ายถามว่าเลี้ยงยากบ่ยากมันอยู่ที่ว่า อ่าเทคนิคครับการเข้าใจของไก่ป่าน้ำหนึ่ง แล้วก็ <coughs> ไก่ต่อครับ อย่างเช่นไก่นี้ครับ แม่เป็นไก่ต่อครับ ลูกก็เป็นไก่ป่า ผสม พอมันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ต่อเลยความเพรียวความหยังก็สิบ่ค่อยย้านคนปานใดครับ ก็สิลองเบิ่งน้ำสามน้ำสามก็คงสิไปอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ถ้าเป็นไก่ต่ออ่ากับไก่ต่อเลย มันก็สิช้าบ่ค่อยเพรียวครับ อันนี้เพรียวครับ แต่ถ้าเป็นไก่ป่า น้ำหนึ่งตัวผู้ก็ก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวแม่ ลูกออกมาก็สิคือไก่ป่าร้อยเลยครับ ความเพรียวความหยังก็ไก่ป่าร้อยชัดๆครับผม เอ่อส่วนมากของผมก็สิได้ลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวผู้ครับ แล้วก็ไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวแม่ลูกออกมาก็สิเป็นไก่ป่า ร้อย ชัดๆอือ อ่ารูปทรง ขนหยังก็คือไก่ป่าน้ำหนึ่งเป๊ะเลยครับ นั่นคือไก่ป่า น้ำสองพ่อแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ แต่สำหรับคอกนี้แล้วเป็นไก่ป่าน้ำสองครับ พ่อมันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ต่อครับ ไก่ต่อกระเบื้องเนี่ยหางหางก็ก็ สิออกบานๆ แต่ว่าไก่ต่อตัวนี้ก็ หางสิ คนหางสิ สั่นครับ ออกบ้านอยู่ที่สั่นก็เป็นไก่ต่อครับลักษณะไก่ต่อก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ให้เบิ่งลักษณะไก่ต่อครับ ลักษณะไก่ต่อทั่วไปก็สิเป็นแบบนี้ครับ กว่าสิได้ไก่ป่าน้ำสองมานี่โอ้ยากเติบอยู่ครับ พยายามประคับประคองอนุรักษ์ขยายพันธุ์ครับ จากแม่ไก่ต่อมีอยู่สิบกว่าโตวก็สิเหลืออยู่ประมาณสองโตวอยู่ตัวนี้ครับ ครับถามว่ามันหายไปยังไงนายพรานนะครับนายพรานล่าครับ เพราะว่าผมเอาไปปล่อยอยู่ทางหน้าคำใหญ่ครับ แถวบ้านทุ่งสีทองทางพุ่นครับบ้านทุ่งสีทองหน้าคำใหญ่บ้านกองนายุงอุดรธานี ครับนายพราน ล่าหลายครับ บ่ว่าสิเป็นนายพรานก็เป็นเสือ เสือคือภาษาอีสานเป็นว่าเสือคือ แปลเป็นภาษาไทยยังบ่เข้าใจว่าเสือคือคืออิหยังครับ ตามันสิ ออกแดงกลางคืนส่องไฟเข้าไปตามันออกแดง แสงสีตามันออกแดงจ้าครับมันคือแมว ถ้าแมวที่เราส่องไฟเข้าไปปุ๊บจะออกสี ฟ้าๆเหลื่อมๆครับ นั่นคือเสือคือเสือคือกะลาครับแล้วก็มีหมาจอกนำครับ หมาจอกก็ออกล่าหลายแค่ยามค่ำคืนครับก็เลย หายพันธุ์ไปครับ ก็จะมีชุดนี้นะครับจะมีแต่ ชุด ผสม ไก่ป่า ผสม ปลาสูงช่วงนี้ครับ ช่วงหลังๆสิเล่น ไปทางไก่ป่าสูงครับ นี่ครับก็ให้เห็นก็ช่วงตรงนี้แหละครับ นี่คือ คอกนี่เป็นคอกไก่ป่าน้ำสองครับ เพราะว่า บ่ค่อยย้านคนปานใดครับ บ่ค่อยย้านคน ครับ สิบ่เพรียวครับ ภาษาอีสานเพิ่นว่าสิบ่แคะครับ ภาษาอีทางภาคใต้ทางพุ่นทาง ภาษาไทยทางเฮาบ้านๆไม่เพรียวครับ บ่เพรียวครับ ไปเห็นคนมันก็ย่างปกติครับบ่คือไก่ป่าเห็นคนแล้วสิบินอย่างเดียวครับ นี่คือ ลูกไก่ป่าครับ พ่อมันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับแต่ว่าแม่มันเป็นไก่ต่อครับ ให้เบิ่งครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมครับขอกราบขอบคุณไลค์จะได้กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อครับผม มื้อนี้ ส่ำนี้แหละครับมื้ออื่นพ้อกันใหม่